สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนถักดอกสี่เหลี่ยมนะคะ เอาไปต่อเป็นอะไรก็ได้นะคะ เป็นเสื้อ เป็น ผ้า คลุมไหล่ เป็นสบาย เป็นอะไรได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วแต่ชอบ ลายที่ถักเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หนึ่งดอก ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ด้ายที่ถักวันนี้เป็นซัมเมอร์เบอร์ 18 <coughs> หรือ 20 ก็ได้นะคะ แล้วก็เข็มเบอร์ 5 นะคะ เข็มเบอร์ 5 หรือเบอร์ 4 ก็ได้แล้วแต่ถนัด ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ <coughs> ก็ขึ้นต้นโซ่ 5 นะคะ ทำเป็น คล้องเข้ามาที่เข็มก่อนแล้วก็โซ่ 5 1 2 3 4 5 แล้วก็คล้องเป็นวงกลม แทงเข้าไปที่โซ่ที่ 1 แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา ต่อไปก็โซ่ 3 นะคะ เท่ากับพอ 1 คอ แล้วก็บวกโซ่อีก 5 แล้วก็ถักพอ 1 คอคือ 1,001 ครั้ง แทงลงไปในวงกลมนะคะ ลงไปในห่วง ดึงขึ้นมาปลด 2 ปลดออก 2 เรียกว่าพอ 1 คอนะคะ แล้วก็ถักโซ่ 5
ที่ของคุณแหละเธอไม่มีเวลามาดูแลหรอก
ถักพอ 1 คออีก 1 ครั้ง
นั่นคือ
เราจะถักทั้งหมดรวมโซ่ด้วย 4 ครั้งนะคะ
ทำ
อันนี้เป็นรวมโซ่ก็เป็นครั้งที่ 3
ไม่ไม่ใช่เลยอย่าเพิ่งคิดไกล
โซ่ 5 แล้วก็ครั้งที่ 4 นะคะ รวมโซ่ด้วยเป็นครั้งที่ 4 อันนี้ครั้งที่ 4ก็ถักพอ 1 คอ
จากนั้นข้าแผน ตายทั้งสอง พวกเขารอดแน่
ก็จะได้ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็โซ่ 5
ขอบใจ
ไปแทงที่โซ่ที่ 3 1 2 3 ที่จุดเริ่มต้น ลอดห่วงออกมา
ใช่คนนั้นคือคริสตินรู้จักเขาจากไหน
แล้วก็ลอดห่วงเข้าไปใน
เขาอยู่ด้วยกันเหรอ
เปล่า
ช่องแรกนะคะ
เขาทำ
ไม่เป็นไร
ต่อไปก็โซ่ 4
ก็ไปไม่ได้กับคริสตินเหรอ
เราจะถักพอ 2 คอนะคะ แถวนี้จะถักพอ 2 คอ จะถักอีก 6 ครั้งรวมโซ่ได้เป็น 7 นะคะ โซ่ 4 เท่ากับพอ 2 คอ พอ 2 คอก็คือ 1,200 ครั้ง แทงลงไปในช่องแรก ปลด 2 ปลด 2 ปลด 2 เรียกว่าพอ 2 คอนะคะ จะทำทั้งหมด 6 ครั้งรวมโซ่ได้เป็น 7 อันที่ 2 แล้วนะคะ รวมโซ่ได้ 2 ละ 1,200 ครั้งดึงขึ้นมาปลด 2 ปลด 2 ปลด 2 ครั้งที่ 3 1,200 ครั้งดึงขึ้นมาปลด 2 ปลด 2 ปลด 2 ครั้งที่ 4 พันสองครั้งดึงขึ้นมาปลด2ปลด2ปลด2ครั้งที่5พันสองครั้งดึงขึ้นมาปลด2ปลด2ปลด2ครั้งที่6พันสองครั้งดึงขึ้นมาปลด2ปลด2ปลด2ครั้งที่7นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่6เอาโซ่9นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วช่องต่อไปก็ถักพอ2คอ7ครั้งนะคะทุกช่องทำเหมือนกันนะคะ ช่องที่2ก็พอ2คอก็พันสองครั้งปลด2ปลด2 ปลด 2
ตอนหลังของ ทุ่มทั้งชีวิตไล่ฆ่า
ครั้งที่1ครั้งที่2
สงสัยมาตลอดว่าต้องมีวันนี้สัก
ครั้งที่3
แล้วนายล่ะสงสัยมาตลอด
ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6
เยี่ยมไปเลย
ครั้งที่7
ขอเล่าให้ฉันฟัง
พอได้7หลักแล้วก็โซ่9
ไฟแดงคือไฟ นายเองก็ดูใจกล้าดี และเข้ากระดูกจักรวาล
แล้วก็ทำพอสองคอช่องถัดไปก็ 7 ครั้ง
แต่สุดท้ายก็ เปิดเผย แต่สีข้างดูมั่นใจและปลอดภัย วันด้าในพวกเราสามารถร่ายเวททำให้อสุรกายในจักรวาลอื่นเข้าสู่ตรงอเมริกาได้ แต่ว่านายมีอาสม แต่วันนี้ย้ำความยิ่งใหญ่วิเศษ
2
ฉันเก็บไว้ในอาสมนี้เลยความไม่ยอม
3
เป็นอาวุธอันตรายแบบนั้นก็คงไม่ดี ที่ถูกนะ ดาโกของนายเหมือน
4
เกรงว่าวันด้าจะทำได้ยิ่งกว่าแค่เรียกอสุรกาย ล่า
5
คนที่ขวางอยู่ทีเล็ก คือตัวเดียว และยังจาบจ้วงสภาวะความเป็นจริง
6
พร้อม
7
ใช้มนต์สิง
แล้วก็โซ่ 9
สามารถ ออกจากจักรวาลของตนเองไปอีกจักรวาล เพื่อเข้าสิงสู่ร่างของตนเองในอีก
แล้วก็ช่องสุดท้ายนะคะพอสองคอช่องสุดท้าย
จากนั้นก็ค่อยแผ่ เหมือนแปดสีของตนต่อสู้ได้จน
7 ครั้ง 1
พอเข้าสิงร่างแปดข้างไม่อาจ
2
แต่ขณะที่มนต์สิงฝันยังอ่อน ก็สามารถสร้างควา ที่น่ากลัวเพียงยามที่จักรวาลที่
3
นั้นอาจไม่ใช่แค่อสูรกายที่ต้อง
4
แต่อาจเป็น สถาน
แล้ว
5
ทำไมเขาไม่กินตั้งแต่แรก
เพราะว่าเขาใช้เหตุผลเมื่อโครงการนี้ ในคัมภีร์วิชาปีกมันคือตัวเอกลักษณ์
6 7
มันสามารถบรรดาทุกอย่างที่จอมเวทต้องในการกำจัด ฉันอยากให้นายช่วยเขาไปหา
แล้วก็โซ่5โซ่9
เสียใจด้วยชีวิต แต่หวังว่านาย
ไปชนรอบตรงโซ่ที่4นี่นะคะที่จุดเริ่มต้น
เข้าใจ ทำให้ แต่พร้อม
แทงลอดห่วงออกไป
ไปก็วิ่งบอก
ต่อไปก็โซ่4เอาโซ่3ก็ได้นะคะโซ่3แล้วก็ถักพอ2คอไปอีก3หลักนะคะหลักที่1หลักที่2หลักที่3นะคะ รวบพร้อมกัน พัน2ครั้งแทงลงไป หลักที่2ปลด2ปลด2
สาเหตุสาร
แล้วก็พัน2ครั้งลงหลักที่3โซ่นับเป็น1นะคะ แล้วก็พอ2คอพัน2ครั้งลงหลักที่4ปลด2ปลด2ที่เหลือก็รวบหมดเลยอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่5แล้วก็พอ2คอซ้ำหลักเดิม1หลักแล้วก็ทำต่อไปอีก3หลักรวบพร้อมกัน ก็หลักที่1ซ้ำที่เดิมนะคะทำซ้ำช่องเดิม แล้วก็หลักที่2ปลด2ปลด2พันอีก2ครั้งลงหลักที่3ปลด2ปลด2ลงหลักที่4พัน2ครั้งลงหลักที่4ปลด2ปลด2แล้วก็รวบหมด เนี่ยค่ะจะเป็นกลีบ ต่อไปก็โซ่5ทำพอ2คอลงที่หลักที่อันนี้เราทำไว้9นะคะเราก็แทงกึ่งกลางก็คือโซ่ที่5โซ่ที่5นะคะทำพอ2คอ1ครั้ง และตรงนี้ก็โซ่9แล้วก็พอ2คอซ้ำที่เดิม จะสังเกตว่าตรงที่ โซ่ตรงนี้นะคะข้างบนเราจะทำโซ่9เหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นมุมนะคะ เพราะเป็นมุม ต่อไปก็โซ่5 แล้วก็ทำพอสองคอมาที่ตรงนี้4หลักรวบพร้อมกัน 1ปลด2ปลด2พันอีก2ครั้งหลักที่2ปลด2ปลด2พันอีก2ครั้งลงหลักที่3ปลด2ปลด2พันอีก2ครั้ง <coughs> ลงหลักที่4ปลด2ปลด2แล้วก็รวบหมด แล้วก็โซ่5แล้วก็ทำพอสองคอซ้ำหลักเดิมนะคะ1หลักที่1ซ้ำที่เดิม ทำซ้อนกัน แล้วก็พัน2ครั้งลงหลักที่2ปลด2ปลด2แล้วก็พัน2ครั้งลงหลักที่3ปลด2ปลด2แล้วก็พัน2ครั้งลงหลักที่4ปลด2ปลด2แล้วก็รวบหมด ลายก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกอย่างนี้ เราจะทำแถวนี้เป็นแถวสุดท้ายนะคะ ต่อไปก็โซ่5ตรงนี้จะเปรียบเสมือนมุมนะคะ ตรงที่ อ๋อเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเอาใหม่นะคะทำผิด เราทำพอสองคอมาตรงนี้1หลักแล้วนะคะ ตรงหลักที่โซ่ที่5นะคะ แล้วก็โซ่9แล้วก็ทำพอสองคอซ้ำที่เดิมคือจุดนี้นะคะ เมื่อกี้ทำผิด ทำพอสองคอ ลงหลักเดิมตรงนี้นะคะ โซ่เดิมโซ่ที่5ปลด2ปลด2ปลด2จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่5แล้วก็ทำพอสองคอมาตรงนี้4หลักรวบพร้อมกัน หลักที่1พันสองครั้งหลักที่2ปลด2ปลด2พันสองครั้งลงหลักที่3ปลด2ปลด2พันสองครั้งลงหลักที่4ปลด2ปลด2แล้วก็รวบหมด แล้วตรงนี้ก็โซ่5 โซ่5แล้วก็มาพัน2ครั้งแทงหลักเดิม1ครั้งแล้วก็อีก3หลักถัดไปรวบพร้อมกัน หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็รวบ เนี่ยนะคะตรงนี้จะเป็นมุมนะคะ มุมที่1ต่อไปจะทำมุมที่2ก็โซ่5แล้วมาทำพอ2คอตรงโซ่ที่5ตรงนี้นะคะจะมีโซ่9เราก็แทงลงไปที่โซ่ที่5นะคะทำพอ2คอ1ครั้งแล้วก็โซ่9แล้วก็ทำพอ2คอซ้ำที่เดิม1ครั้งเป็นมุม นะคะ ก็จะทำเหมือนกันทุกมุมนะคะก็จะได้4มุม1มุม2มุม และตรงนี้เป็นมุมที่3ตรงนี้เป็นมุมที่4ก็จะดอกก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ต่อไปเราจะทำเชื่อมต่อ2ดอกให้ติดกัน เราก็ถักไปให้ถึงมุมนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ตรงนี้มาทำพอ2คอ4หลักรวบพร้อมกัน1
นี่ ในชุดหนัก ที่นี่คือที่ไหน
2
ไม่รู้นะเป็นใครและกำลังทำอะไรกันอยู่แต่ พูดจาแบบนี้เพราะกำลังทำซวยเพราะให้นักวิทยาศาสตร์ตัวกระจอกโดนเนมใช่ไหม
3 4แล้วก็รวบพร้อมกัน ตรงนี้ก็โซ่5
สวัสดีสตีเฟน
แล้วก็ถักพอ2คอถัดไปซ้ำที่เดิม1 ครั้ง
เพื่อตอบคำถามของสตีฟคุณอยู่ในโพลีคาร์บอนอย่างแน่น
แล้วก็ต่อไปอีก 3 หลักนะคะก็รวมเป็น 4หลัก
พวกเขากำหนดให้อยู่ในชีวิตถูกส่งมาให้เฝ้าระวังและตรวจสอบ
1
ตรวจสอบ
ใช่คุณสองคนมาจากมิติจักรวาลอื่นซึ่งคลื่นแม่เหล็กของพวกคุณอาจจะมีกัมมันตภาพรังสีหรืออาจจะมีเชื้อโรคที่โลกเราไม่มียารักษา
2 3
เลยต้องให้อยู่ในตู้ปลาโพลีคาร์บอเนตสืบสวนด้วยกัน
4
งั้นก็ต้องรู้สึกไหม
แล้วก็รวบพร้อมกัน
นั่นฉันสร้างมาโดยพัฒนาจากปลา 838หนึ่งในของวิเศษ
แล้วก็โซ่ 5 ก็มาถึงมุมนะคะ ถึงมุมเราก็แทงลงไป
838
พอ2คอไปที่โซ่ที่5 1หลัก
838แล้วก็กำหนดให้ของคุณเป็น616
ต่อไปจะทำโซ่9เราไม่ทำเราทำแค่โซ่4นะคะ
ใช่
ว่าเราจะไปเกี่ยว แล้วก็มาเกี่ยวกับอีกดอกหนึ่งตรงโซ่9นี่เหมือนกัน หันหลังชนกันนะคะ แล้วก็คอทอมา1ครั้ง แล้วก็โซ่อีก 4ก็รวมเป็น9นะคะ
ทำงานที่นี่ได้ไง
รวมเป็น9
ฉันอาสาเอง
แล้วก็มาทำพอ2คอซ้ำที่เดิม ตรงโซ่5นะคะ ที่โซ่9เราทำโซ่ที่5ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ และอันนี้ก็โซ่ต่อไปโซ่5เราก็ทำแค่โซ่2แล้วก็มาเกี่ยวที่ช่องถัดไปของดอกหลัง
ในจักรวาล
นี่นะคะ อันนี้เราเกี่ยวตรงนี้แล้วเราก็มาเกี่ยวช่องถัดไป แล้วก็โซ่2แล้วก็มาที่ดอกหน้า ก็มาทำพอ2คอ4ครั้งรวบพร้อมกัน
ปล่อยเราออกไป
1
และทุกคนจะอยู่ในอันตรายคือผมเข้าใจว่าคุณไม่
และไม่อยากรู้จักด้วย ไม่ว่าฉัน
2
อยู่ในจักรวาลของคุณมันไม่สำคัญ
ทำไม
3
เพราะโลกคุณอันตราย
4 แล้วก็รวบพร้อมกัน ตรงนี้ทำโซ่5แล้วก็ทำแค่โซ่2แล้วก็ไปเกี่ยวตรงโซ่5ของชิ้นหลัง
ผมไม่สนว่าคุณจะทำงานให้อเวนเจอร์
แล้วก็โซ่2กลับมาทำกลีบ พอ2คอ4ครั้งรวบพร้อมกันซ้ำช่องเดิม1ครั้ง
งั้นอะไร
1
อิลูมินาติ พร้อมพบ
2 3 4แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่2เหมือนเดิมก็ เอาแทงตรงช่องโซ่5ถัดไปของชิ้นหลัง แล้วก็โซ่2กลับมาทำตัวแยกนะคะ ทำพอ2คอตรงโซ่ที่5ที่ตรงนี้เราทำโซ่9ไว้เราก็ทำโซ่ที่5ครึ่งหนึ่งของ9ก็คือ5แล้วก็ถักพอ2คอไป1ครั้ง แต่ตรงนี้ก็จะต่อไปก็จะเป็นโซ่9แล้วก็ทำแค่โซ่4โซ่4แล้วก็ไปเกี่ยว ตรงช่องโซ่9ของชิ้นหลัง คอทอ1ครั้งแล้วก็โซ่4แล้วก็กลับมาทำพอ2คอ ที่หลักเดิมช่องเดิมตรงโซ่ที่5นะคะ1ครั้ง นี่นะคะ ก็ต่อลักษณะอย่างนี้ นะคะจะต่อตรงนี้เป็นมุมตรงนี้เป็นมุมจะต่อกันนะคะ ต่อไปเราก็ถัก โซ่5ก็มาชนรอบพอดี ก็มาที่ตรงปลายของจุดที่เรารวบนะคะก็ลอดห่วงออกไป ล็อกด้วยโซ่1แล้วก็ตัดเชือกได้เลย ก็เป็นอันเสร็จ2ดอก
รู้ว่าข้างในมีสิ่งอสูร
สมมติเราจะต่อดอกที่3นี่เราก็ต่อ1มุมนะคะ1 1จุด2จุด3จุด4จุดแล้วก็มา5จุดตรงมุมนี่นะคะ5จุดก็ตรงเป็น ตรงที่มุมแหลมมุมของตัวเนี้ย ก็มาต่อเชื่อมกัน นะคะ จุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4แล้วก็มาจุดที่5ตรงร่วมกัน คลิปนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube ของ Jim Handmade เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ไม่ใช่สุสาน